สบ,สบายดีเลยสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยกับพ่อพ่อกับสลอาอกแล้วพี่น้องพ่อพ่อกันมินิกะอยู่ที่งานซานของน้องมาลีพ่อพี่น้องโดยกัคือเก่าสลากกับมาซ่าคือเก่าพี่น้องเพราะว่าสลากแลนเปซิโนโพ่อพี่น้องแล้วก็แฟไปหาน้องน้อยเพิ่นเพราะว่ามีเอฟซีหลายคนกับถักมาให้สลากไปจัดแจงบอลอยู่บนเสาของน้องน้อยแต่ว่าพอดีสลากกับไปเจอกับน้องน้องพมี กับพอดีมีงบทางน้องพม,มีเขามาเนาะพอ่อพี่น้องโดยต่อเติมเงินสร้างของน้องน้อยโดยเนาะกับสิปมาณนี้พอ่อพี่น้องแต่สละก็เลยแวมมาเบิ่งทางน้องมะลิก่อนแตวจังกลับไปหาน้องน้อยอีกเทือนึงเพราะว่าจาังด้กะเบิ่งเพื่อนก็ต้องเบิ่งให้ดีเนาะพ,พ่อ,อ,อพี่น้องบรแมาสิบ่าเบิ่งป้าเบิ่งถิมเนาะโดยสละกก็แรนพุ่นแลนพี่ผู้พ่อพี่น้อง นานที่ว่าโอ๊ตเนี่นานี่ก็จนแบบว่าผมไปตาวแล้วพี่น้องแต่กระยามันสลามยางไก่อยู่พี่น้องมันไหลเวลาสลามาแล้วมันหนักไหลจิกไหลเตะก่อนสลาไว้พี่น้องกะบทางลานโรงสมมันก็นเห็ดมุงถัดแต่มันฮอนแดดน,นอกพอพี่น้อง กะัตริก์กษิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบื้องในชมอันนี้คือคือสลากอ่ะพยายามอยากมาให้ท่านเห็ดซอยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าสลากจากสี่เหลี่ยมไปทางนั้นจักสีแเหลไปทางนี้เพราะว่าทางไหนกันน้องน้อยเพิ่อนกันหนาเป็นห่วงเนาะแต่ก็เลยว่าตัดสินใจว่าพยายามมุ่งประเด็นไปทางนั้นแล้วก็ทางนี้กัสำคัญคือการเพราะว่าทางง่ายเป็นกับมอบไม้ให้สลากแล้วแต่ว่า สลาก็ต้องขอโทษขอภัยทางอายเพูนหลายๆเด้อที่ว่ามาสดสวยทางนี้บ่ทันเนาะกับมิเตอร์แลแนด์แบลนด์มาแบบนี้พอพี่น้องเอ้ยโดยอันนี้ก็คืออันนี้คือขางนึงมันคือสามแผ่นโดยสังกะสีลองนับบนที่เก่าแผ่นหมายความว่าขังนั่นสามแผ่น อ๋อมันมันเจ้าแผ่นบ่คือว่าซีแผ่นเหมือนวะโดยนะพ่อพี่น้องโดยนะพ่อพี่น้องมันแบบมันซ่อนกันแหละลุงชมมันมันหนับบ่ถือต่อต่อทั้งหลุมนี้มันบ้างนีืมันติดกันโดยจะซีแผ่นแต่ว่าสังกะสีมุ้งนี่บ่พ่อมันบ่ โดยบ่พ่อสองแผ่นชิปซองฟุตนี่แปดแผ่นว่าเราเอามาหมดแล้วแปดุตเออแปดุตบ่จักแผ่นก่อนแปดแผ่นแปดแผ่น โดยน้องพ่อพี่น้องก็พุนแหละถ่าแล้วล,ลงมาพุนแหละโอ๊ย <c ười> แปดแผ่นโดยน้องพ่อพี่น้องก็ทั้ง ทางร,ร os, enfin ้านลุงสมเป็นกะมุงลังคาแต่สลากเลยว่าที่แอมอันแอมนี่จักเล็กจักหน่อยเนาะพ่อจังได้กะหับงานเป็นมานเลยพ่อยพี่น้องเอ้ยจังได้เันกะใบบางใจสลามมาเห็ดมาซอยลุงสมเนาะได้มาแอมมามุงแต่ว่าสลากกับมาบระธานพ่อสลากเล่นพูดเล่นพี่พ่อพี่น้องโดยจะขอโทษขอใครไอ้ไรเดอร์พ่อยพี่น้องหวังว่าไอ้สิเข้าใจสลามเนาะพ่อยพี่น้องโดย สลาดพยายามแบบเต็มทีแล้วโดยจะว่าดโดยบบพยายามดียวฮะสิตอกแอบทางนีิทะอันนี้จะเข้าก็ได้อโอเคพ่อไปแล้วหาข้อตี ఆ తని తని కన ఆ ก็ขอนายอย่างละก็ขอนายวะขอนายก็ได้ออกนอกก็ได้นะ

เิมเล้นลงน้อยอีกลงน้อยเ่ยไปยามเลยาไปผู้อื่นเนี่เอามอด็กผู้หญิงได้เพอข้ามาอยู่แล้วนทก็บมีอยู่ โดยน้าพ่อยพ่น้องกันตอ,อกสานีกอนพ่อยพ่น้องหรือว่าตอกขนาดเลยบ่องคาดตังกรหมดแล้วมาเนาะโ,โดยพ่อยพอ่น้องเลยผ่าฐาสังกะสีอยู่โดยจัยงไดรกัถ่าสังกะสีเนาะสลากสังะสิไปเห็ดเหตุน้องน้อยต่อพ่อยพ่น้องเลยโดยเนาะพ่อยพ่น้องมืนะะอหนาสลากไหลกันแล้วผ่ากันผ่ากันไหลกันแต่แบบ เลยลืมใส่ลืมคิดเสร็จทั้งน้ะบัดนี้มันมันบ่พอสามโตพ่อพี่น้องก็เพื่อมากระซี่โตซะพ่อพี่น้องเลยโดยเนาะกันและกัดสร้างกระซีอีกสองสามแผ่นโดยสามแผ่นแปดฟุตเนาะเออไม่ยังสี่โตเว้าแล้วเออไม่ยังสี่โตพ่อพี่น้อง แล้วกสังกะซีสามแผ่นซะสามแผ่นเนาะเล้วก็ยังยังอยู่จะกแผ่นนี่นะฮะยังอยู่หกแผ่นเนาะเรายังเจ็ดแผ่นเนาะพอมีเนาะนาดสามทางนี้ก็สามยังเหลือแผ่นหนึ่งยังอยู่หนึ่งสองสาม เอาง่ายๆก็คือทั้งทั้งนะซ้ำแล้วก็ะต้อแอมอีกขาดอยู่สามเพราะที่หกแผ่นพอยไม่ดอกสามแมนอันเดอร์อันทั้งในหาซ้ำเนาะนี่มันเจ็ดเนาะทั้งหาซ้ำแผ่นทังนี้อีกสามแผ่นก็เป็นหกเป็นหกแล้วก็เศษยังเศษแผ่นหนึ่งเศษแผ่นหนึ่งมาใส่นี้แผ่นนึงมาเนี่ยมาใส่นี้เศษแผ่นหนึ่งเนาะนี่มาใส่นี้แผ่นหนึ่งเลยค่ะ เอามาตืมอีกสองแผ่นในนี้นกระหาไรหาไรเอามามาเกินเดยทั้งนาสามทั้งนี 3, งน้สามซะมมก็เป็นหกแผ่นหกแผ่นกับกระไม,ามาอีกสี่โต้พ่อไปพี่น้องโดยกะสิประมาณนี้เนาะก,กะอืมโดยเนาะไมอีสี่โต้แล้วกะบสังกะสีแปดฟุตค่สามแผ่น แล้วก็สังกะสีแผ่นสีดายงนี่ค่ะอีกสามแผ่นพ่อแม่พี่น้องโดยโอเคพ่อแม่พี่น้องโทรศัพท์สลากกห่อนแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าคลิปตั้งแต่เศร้านี่ยังไม่ทันได้ลงจะคลิปเลยพ่อแม่พี่น้องสลากซีดาเติมเน็ตก่อนจนังเลกาเอาสบายดีเรื่องชมเด้จาจังเลกาอยู่ในคลิปนี่แหละอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเนาะว่าขาดซังกะสีจากแผ่นใหม่จากโตเนาะโดยการสลากขอขอบคุณขอบคุณทั้งอ้ายเพื่อนหลาย,ลาย,ลายๆเด้อที่ไปวางแกสลาก มาสวยต่อเติมของน้ำให้น้องมะลิเนาะแต่ว่าสลากอะไรพูดแล้พี่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆที่ว่าเห็ดได้บมเต็มที่เนาะกัจังไดกก็ขอโทษไอ้ライเดอร์แล้วก็เอฟซีมอสคูสุกคนเนาะสลากอะไรพูดแล้พี่ก็อยากเห็ดให้มันเต็มที่แต่ว่าทางนั้นก็น้องน้อยเพื่อนก็สลากอ,อยากให้พเพื่อนได้มีบันอยู่ที่ว่าอันนี้กว่านี้เนาะแบบแน่นนะแล้วก็ ปลอดภัยกว่านี้พ่อแม่พี่น้องโดยจะได้กับเป็นกำลังใจแลละก็กดไแรกก็แชร์ติดตามสละแล้วก็ขอบคุณกุบคนเรไรที่ประค่บขโฆษณนสละนะพ่อแม่พี่น้องโดยสละเขากล่าวคำว่า,าสบายดี